สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนทำหนังสือป็อปอัพเหมียวน้อยนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงตัวที่สี่กันแล้วนะคะ อยากให้เพื่อนๆไปโหลดแพทเทิร์นที่ครูต่ายได้ลงไว้แล้วเรามาทำกันค่ะ ค่ะ เมื่อเพื่อนๆได้โหลด พื้นแล้วก็แบบมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะลงมือทำกันค่ะ ให้เพื่อนๆตัดชิ้นงานออกมาทั้งหมด สิบชิ้นเราก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราจะพับ ชิ้นงานของเราทุกชิ้นนะคะ ตามรอยปะทุกชิ้นเลยนะคะ จะได้แบบนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะพับพื้น ครึ่งหนึ่งค่ะ ขั้นตอนนี้เราจะติดตรงนี้ก่อนนะคะ ตรง เส้นสีขาวค่ะ โดยที่ให้ ระหว่างเส้นรอยประนี้ตรงกับเส้นกึ่งกลางที่เราพับไว้อะค่ะ จากนั้นลองพับดูนะคะ ชิ้นต่อไปคือเราจะติด ตัวนี้นะคะ โดยเราจะวัดจากตรง ขอบของชิ้นที่หนึ่งเห็นไหมคะ ประมาณสองเซนครึ่งค่ะ ทากาวติดด้านหนึ่งก่อนนะคะ จากนั้นเราจะติดกาวทางด้านนี้ค่ะ แล้วก็ให้มันตึงๆอ่ะ แล้วก็ลองพับดูนะคะ อ่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะ ติดตัวแมว เราจะทาตรงฐานที่เราพับไว้นะคะ แล้วก็ติดลงไปตรงนี้ค่ะ จากนั้นเราจะติด ตรงส่วนแหลมๆที่คอแมวนี้คะ ลงไปตรง ตรงนี้นะคะ โดยที่ เราจะพับแล้วก็ให้ติดตาม นี่ค่ะ ประมาณนี้ เห็นไหมคะ ตามรอยนี้ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ จากนั้นเราจะติดตัว ขาหน้าของแมว ขาของแมวก่อนนะคะ ติดตรงท้ายนี่ค่ะ ตามด้วยขาหลัง นี่นะคะทากาวเฉพาะ ด้านหลังนิดหน่อยค่ะแล้วก็ ติดทับลงไปเลย เอาละค่ะเราลองมาพับดูนะคะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะติดหัวแมวค่ะ ประมาณตรงนี้ เราลองพับดูนะคะ นี่ค่ะ จากนั้นจะติดหางแมวค่ะ เราจะทากาวตรง ปลายปลายนี้แล้วก็ ติดตรงไปตรง สามเหลี่ยม ด้านที่อยู่ด้านซ้ายมือนะคะ จะได้ประมาณนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะติดเบาะ รองนั่งนะคะ เราจะทากาวตรง สามเหลี่ยมตรงนี้แล้วก็ เอาเบาะรองนั่งติดเลยแล้วก็พับ มานี่ แล้วก็ทากาว ติดกับพื้นเลยนะคะชิ้นนี้ แบบนี้เลยค่ะ เราจะติดเบาะรองนั่งอีกชิ้นหนึ่ง แต่เบาะรองนั่งชิ้นนี้เราต้อง ทำฐานรองให้มันเป็นมิติขึ้นมาค่ะ เราจะติด ประมาณนี้ มันจะยกได้ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ติด เบาะตรงนี้เช่นเดิม ทับ ประมาณตามเรานิดนิดนึง แล้วทากาวตรงนี้ ก็จะประมาณนี้นะคะเราลองพับดูนะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อย วันนี้ก็ขอจบคลิปการสอนแมวตัวที่สี่เพียงเท่านี้นะคะ พบกันในคลิปต่อไปคือการนำแมวทั้งสี่ตัวที่เราได้ทำมาเรียบร้อย ทำเป็นรูปเล่มค่ะ สวัสดีค่ะ